ครับต่อไปฟังสาวท่องเก้ตอนนี้ผมจับจากหนังสือพิมพ์นะครับนมรากอวนนครราชสีมา ไปหักสาวบ้านนอกลูกเศรษฐีแต่ว่ามีเงินแต่ง เออใส่หัวคิดแบบปลาเทือนไปซื้อเอาท่องเก้ไปไปตบตาสาวบ้านนอกไปมัน มันในสาวบ้านนอกก็โหอีโนอีเหน่ว่าโหบ่โหว่าของเก้ของเทียมเลยรับมันในเมื่อรับมันเขาก็นอนนำอ่ะนอนไปนอนมาท้องก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมาเบิ่งท้องที่ของมันก็ขาวออกขาวออกอ่าผลสุดท้ายก็เลยถือต้มผมก็เลยจับมาเขียนก่อนออกแผ่นเสียงเพื่อเป็นจังบุญโดดดังต่ำนะจังว่าเอามาตอนพี่ตอนน้องก่อนที่รับมันแต่ละเทือนี่เบิ่งท้องก็คักในเด้อมันติดไปที่ก่อนล่ำพี่เลย <laughs> เชิญครับสาวท้องเก้ครับ เปลี่ยนครูสวัสดีบรรษาหนูน้อยอ่าตบมือให้ลูกสาวลาอินแปงผมแน่ ฟังลูกเร็วจังฟังแม่มันจังมนนอพี่น้องความคองมันเกี่ยวกันให้นวลชวีมีลาภเป็นผู้เตยก่อนสาวท้องเก ไหนละท้องพี่อยู่ใส่ละโอ้ของพ่ออยู่เลยหมอแม่นท้องเส้นใหญ่ หมอแม่น ตัววังหันที่อ้าวบทใหม่พอที่เดียวมันโอ้โอ้เอาถึงแล้วน่ามันหลายก่อนพอรู้ไปก่อนหมอ สิบห้าก่อนผมยังว่าก่อนตุ๋ยสุดหลายพอรู้ พอเริ่มยังเข้าหน้าหนาวพอเริ่มยังเข้าหน้าหนาวเราไปคิดถึงสาวคุมบ้านตายเคยฝากรักกันไว้ตั้งแต่เดือนเมษายนว่าพอหมดหน้าฝนเราสองคนต้องแต่งงานเพราะเรารักมานานมันสุดแสนจะทนไปโอ้ยสิไปใส่นอนี่สาวคนดีไม่อายถามก่อนเบิ่งท่าทางมาคือนางรีบร้อน
เกี่ยวบ่เกี่ยว
มีเรื่องเรื่องอีกอย่างคือกะมังกะมอแท่ทงสวยสวยว่าหัดใหญ่ใหญ่ลืมแล้วไปความเบาเจกีเห็นหน้ากะสร้างยังกายตั้งหลายเทศบ่คนงามเอ่ยคือบ่เคยเห็นกันแท้น้องแนมเบิ่งท้องสินทอนิ้วก้อยโทสายซอยไผซื้อให้เจ้าเรื่องเมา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 เต็มข้อนาดน้องแม่นท้องแท้บ่หรือว่าท้องเกทึงโกทึงเกเอาเรือโลโอโอโอ
หยุดนะอย่าดูถูกฉันหยุดนะอย่าดูถูกฉันหลอกของไผของมันอย่าพูดเสียดสีขอบอกให้รู้เสียทีขอบอกให้รู้เสียทีเดี๋ยวนี้แฟนฉันมีเขาเป็นเถ่าแก่ฉันใส่ของแท้ไม่ใช่ของปลอมเขามันไว้แต่หน้าคนเขามันไว้แต่หน้าคนพี่น้องทุกคนร่วมเป็นสักขีพ่อแม่น้องก็เห็นดีพ่อแม่น้องก็เห็นดีรถเก๋งเขามีไม่เห็นจะเกี่ยวรับฉันไปเที่ยวทุกคืนทุกคืนถ้าหากคืนมาเบาที่หลังระวังแน่ เดี๋ยวเท่าแก่แฟนฉันหูเรื่องสิเอาเขาใส่ตารางเพิ่นเนี่ยเคยมาข้างสามคืนละมาเธอหนึ่งยาสุมากะละแม่นยอเย้ยเดือนหน้าน้องกาแต่งงานค่าดองหมื่นสี่ได้ยินละบ่หมื่นสี่ได้ยินละบ่กับใส่ข้อห้าบาทมันไว้กับใส่ข้อห้าบาทมันไว้พี่น้องกันไปเด้อเฮาบาดนี้เดี๋ยวสิมีการไปหาเจ้ามากินเหล้าแน่เด้อมื้อนั้นฮักกันไปคือพี่คือน้องจังมากินดองอย่าลืมเด้อ
โอ้ ว่าหัวมันนะ ขอโทษเถิดนะคนสวยขอโทษเถิดนะคนสวยดวงพี่มันสวยได้แต่ผิดหวังรักพี่ไม่มีจีรังอกแทบจะพังละพอได้ยินข่าวพี่ต้องนอนหนาวกำกำเรื่อยไป อยากรู้อยากรู้ว่าใครที่ไหนอยากรู้ละว่าใครที่ไหนละมาขั้วดวงใจของพี่ไปหนอพี่จ้องมองดูสร้อยคอพี่จ้องมองดูสร้อยคอนี่สวยจริงน้อยพี่ขอดูหน่อยเอ๊ะนี่สายสร้อยมันเป็นของปลอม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 
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมอย่าดูถูกฉันฉันใส่มาตั้งหลายวันแต่แฟนของฉันซื้อมามอบให้เป็นไปไม่ได้ใส่มาสองเดือน
ของปลอมย่อมเอาก็เหมือนของปลอมย่อมเอาก็เหมือนนานได้สองเดือนมันก็เริ่มเปลี่ยนสีเท่าแก่ร้านทองรู้ดีอาแปะอาตีอาซิมก็ได้มันดูออกง่ายของแท้ของเทียม
อาซิมอาซิมอาซิมขามาเบิ่งใส่เสนีให้ดิฉันแน่ค่ะ
อ้าวโซ่อีไลหรือซื้อมาจากหลังไหน นี่มันไม่ใช่ของเทนา มันเป็นของปลอมอาเฮียอาเฮียมานี่หน่อย
อีหลายฮะ
ลือลือเคยเห็นสายโซ่แบบนี้ไหม
จีโธทำไมก็ยังไม่เห็นเขาวางขายตามตลาดเส้นละสามสิบแปดบาทอ่ะว่าบ่ซื้อนามาเป็นของปลอม
อ้าวขั้นว่าสั่นก็ไม่ได้ฉันถูกหลอกกะเตียซิม
โธ่น่าสงสารหนักไหลอกตาย
มาสงสารเดล่าหูตามีเจ้ากะบ่เบิงให้เขาตัวหลอกต้มเอาหลายกะสังเก่งอาอัวกะเห็นนอมาหลายเหลียวหนังสือพิงกะลงข่าวว่าผู้บ่าวหลอกต้มเอาทงอาเกมังผู้สาวนั่งละนาคงเฮานี่นะ
ลูกเกิดมาเอิงบักท่งเกให้เขาแห่หัวขวางคุงบางเมืองโคราชร้อยเอ็กมูนี่ศรีสะเกกสู้ริ่งสู้ด้วยโอ้ยสาวสำนอยให้ระวังเถอะน้องกระซิมขอลองให้ระวังไว้ว่างผ่าอีสานถือมาไหลเลี้ยวโอ้ยว่ากะลับเป็น
แต่ว่าลำมวงก็ลื่นนะ ถ้า ว่ามาอยู่เมืองไทยนางเลี้ยวว่าลำเจ๊กว่าก็ลำลาย
อ้าวอาจารย์สมางลังเก๊กกำลังเป็นหรือ
ฮ่า อีทอนี่แหละพระเอกเก่าอ่ะ
อาทดลองดูเถอะนาจะสู้กับอาชิมหรือ
ฮ่ารู้สิรู้บอกปากพระเอกสิพระเอกเก่านะ ว่าเป็นเจ๊กว่าอยู่เมืองจริงว่ามาหากินอยู่ในเมืองไทยอยู่เมืองไทยอ้วก็เอาเมียไทยอ้วกิงเป็ดอ้วก็กิงลายอ้วกิงไก่อ้วก็กิงลีแต่เมียบ่มีอ้วอยู่บ่เป็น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 ฮ่า
เป็นหายปานนำบอกอาจารย์สั่ง
ฮ่า ถ้าไม่เลยเมียออกหนีจากประเทศไทยแล้ว เฮาบ่มียาเฮาใส่หัวเฮาบ่มียาหาเฮาใส่หัวนี่บ่มียาหานี่ใส่ตัว ว้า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 
เสียงหยังเสียงหยังออกหัวอาจารย์สมัคร
สนุกไหม ลงตี ลงตีประกอบ
อาชิมจะเป็นหางเครื่องให้นะ
อ่า ตึงครึ่งมามุ่งหน้าขายของหาเงินทองต่างอกต่างใจอยู่ไปกิ่งไปกระโจงตายจากกังอยู่ไปกิ่งไปกระโจงตายจากกัง สนุกไหม
สนุกดี
ตื่นขึ้นมามุ่งหน้าขายของหาเงินทองต่างอกต่างใจห้ามหักผัวอย่าให้ผัวเสียนะ
ใช่ไหม
ฮะ เมียหักผัวอย่าให้ผัวเสียผัวหักเมียอย่าให้เมียนี้
โอ้เสียงดนตรีหายละอาจารย์สมัครเลย
โอ้เมืองไทยคือเมืองสาวังผัวเมียกังก็จะผูกเสียกสีอยู่ลีกิ่งลีมันก็มีสุขใจผัวจริงเมียไทยมันก็ไม่สั่ง คัง
โอ้ยหายละอาจารย์สมัครเลย
ว่าลำเจ๊กว่าก็ลำหลายว่าลำไทยว่าก็ลำเปียงมาอยู่เมืองไทยนางเลี้ยวเฮ้อทดสอบไหมล่ะ
อาจารย์สมัครลำไทยกำลังเป็นลือ
ยี่ท่อนี่ล่ะพระเอกลิเกเก่า
ฮ่าจะสู้กับอาชี
เมื่อมาประสบพบน้อง พี่อยากจะจองแม่น้องนางไปเป็นคู่ เมื่อวันอาทิตย์พี่คิดอยากจะพาน้องไปเที่ยวโรงแรม เด็กๆมาให้มายุ่งมายุ่งจะพาแม่น้องเขาในมงเอาไก่ยองพบกัน เสร็จแล้วที่สิบบาท
ตายกันเนี่ยบัดนี้ อาซิมขึ้นมาบ่จักว่าเก่งบ่จักว่าไทยเฮ็ดจังไดอาซิมสิสู้ได้สู้บ่ได้อาซิมก็ต้องสู้สิให้อาซิมหนีหน้าจ้างก็บ่หนีหน้าเพิ่นอยากร้องของใหญ่ก็ร้องเบิ่งเต้แม่นบ่ พี่จ๋า
ที่ไร
พี่จ๋าอย่ามารักน้องเลยน้องนี่เปรียบเหมือนเตยต้นต่ำๆ
อืม ที่เธอ น้องไม่รักว่าก็ไม่เหงา น้องไม่เอาว่าก็ไม่งอว่าไม่ได้ยืมเงินพ่อคุณมาเมื่อไร
ตายได้นักหนาบัดนี้ ตัวฉันเองก็เหมือนกัน พี่ไม่รักน้องก็ไม่เหงา พี่ไม่เอาน้องก็ไม่งอ แต่ก่อนน้องไม่มีผัวของฉันดีปันปากแหนบของฉันแก่ปันปากเป็ดเมื่อมาอยู่กับลูกอีขี้เย็ดของฉันอ้าปันปากกา
ตายแล้วอ้วตายเดียว
ว้า
ตัวพี่เองก็เหมือนกัน น้องไม่รักอัวก็ไม่เหงา น้องไม่เอาอัวก็ไม่งอ แต่ก่อนอัวไม่มีเมียของอัวมันดีปัญหากระรอกกระรอกเมื่อมาอยู่กับลูกไอ้ขี่คอของอัวบอกยังคุ้งกันนะ ฮ่า
ตายแล้วอาซิมยอมเลี้ยว
ถ้าน้องเอาผัวจิก น้องจะได้กินเล็กกินน้อย
ถ้างั้นน้องเจ้าผัวนายร้อย
นั่นแหละจะได้กินแต่เป็ดแต่ไก่
ถ้างั้นน้องจะเอากับพี่
มาเถิดจะพากินขี้เรื่อยไป ฮ่า ฮ่า ฮ่า
มันก็ไปกินดีแท้
ถ้าเป็นหมอลำใหญ่จริงๆนะเขามาเสียงก่อนเดินดงดันปากเจ้ามาข่อยข่อยมักเจ้าบ่หูสนะกันเจ้าเถื่อ ถ้าจะหูสนะกันมาแข่งสละกันทุกคนตัวหมอลำใหญ่ เข้าใจบ่
ตายเลยดิ
ใหญ่จนเขาประตูบ่หลมเลยเจ้า
โอ้ย มาสร้างสิขาป่วยเท่าไปดิจะนอนเนาะ
ข่อยสิสระอากับสระอีจะเอาอย่าง บ่ให้ลงน้ำกันผู้หนึ่งลงสระเดียว
สระอากับสระอี
เออเอาสระอย่างเลือกเอาหลด
อ้าวก็ต้องเอาสระอาเจ้าต้องเอาสระอีเด้อ
คอยมักอยู่แล้วสระอี
เออ ไอ้แกงสมซื่อดีบ่
ว่ามาเลย
ขั้นแม่นว่าทอนั้น ทอนั้นสิเข้าสู่โลกไพ่นา อ่ะ
โอ้ยพอแต่ว่าเท่านั้นที่เข้าสู่รถไฟ นี้
อ้าวเก่งสมซื่อด้วยตอนนี้ พ่อมาแล้วสิเข้าสู่โลกเถียงนา อ้าว
โอ้ยพ่อมาแล้วที่เข้าสู่เถียงนี่
ว่าไปทางไหนกับโมขาตัวนี้ พ่อมาแล้ว มาแล้วสิเข้าสู่โลกเคหา เสร็จ
โอ้ยพ่อมาแล้วที่เข้าสู่เค
อ้าว
เค
หยุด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 ผู้จักบ่นี่สถานที่สิมาเว้าบ่ริมบ่ลอยบ่ได้เด้เจ้าต้องเว้ามีวัฒนธรรมดีๆสมอาจารย์ใหญ่นะปิดปากไว้
นี่โอ้ ฮ่าใครจะนินทาว่าเก่าอะไรก็ไรโอ้เป็นเจ๊กเอามาอยู่เมืองไทยในกิ้งเมืองไทยไทยพากิ้งข้าวก็กิ้งไทยพากิ้งขี้ก็กิ้ง ขี้กว่าเพียอ่องๆอ่ะ
โอ้
อ่าว่ากิ้งร้ายใครจะว่าอะไรไม่สังขังสรนังคัจฉามิเลย เอออันว่าความนินทากาเลเหมือนเทน้ำ
ใช่แล้วพี่มันไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน
ถูกแล้วน้องตั้งแต่องค์พระปฏิมายังราคิน
มนุษย์เดินดินหรือจะสิ้นความนินทา
อันว่าความนินทากาเลเหมือนเทแกบ
มันไม่แสบเหมือนซีมามาทาหำ โย ปวดมาเหลือแต่
โอ้ยพ่อถ้าเป็นอย่างไม่ไหวหรอก
มาแล้วเนาะปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เออตบมือให้อาซิมเนี่ย โอ้ แล้วเป็นสแต็กก็ยังอ้วนอ้วนพะโลพะงาน อ้วนปานนี้ว่ามันสองหวีผมบอกโอ้ โอ้ยอนุญาตบาดทำเรือล่วงไปเด้อมัน เฮ้ยขอไปหลายๆเด้อพี่น้องก็ได้ ครับ ฮะ โอ้เอาลำเย่าปิดท้ายเพื่อจะได้ฟังลำพญาไว้ไว้ครับแม่นบอก เออเอาอินแปลงหน่อย เออน้ำห้อยเลยพอให้มาเด้อนางเอ้ย ครับฟังเง่าจากนางสาวอินแปลงหน่อยครับที่ลำเง่าให้พี่น้องฟัง เป็นการปิดท้ายไว้ซะก่อนเพราะว่าเขาสิได้ฟังลำพญาล่วงเวลามาหลายแล้วเนาะ
โอ้ยละน้อ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยนฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยนเสียงโยนโยนเมฆไหลยาว ไหลยาวก็บ่ยาวแต่ก่อนขี้ไถ ไหลก็บ่ไหลแต่ก่อนขี้ฟ้าหัวใจนางคิดฮอดอาย ได้ลำลองโอ้ใส่ไหมได้น้อยโอ้ยน้อยน้อง เอาละแล้วบัดนี้เบิดเติมทั้งสันหันลงมาเจ้าทั้งรองสุดแต่ลำลงเหลวนางลาสิเตาลา แล้วบัดนี้พ่อเมื่อเด็กเด็กก่อนเดาคุณซ้อนเงยเงกอาทิตย์เบยเบิกฟ้า หน้าฟ้าแจ้งสว่างสี ลำเกษตรทอนี่ฟ้าสว่างเสิงสังนางสิขอลาเมื่อลาเมื่อก่อนลาเด้อตอนท้ายใส่ไม้ไม้มาแล้วตะวันแดงแจ้งข้างไทยสาวนางลำหนองก็ลำสังอายผู้ลำเจ้าเขาใส่กันสิ่งที่นางว่านั้นมันบ่มวนนวลหูกรุณาเด้อชายอายผู้ลำขันน้ำหนองสิ่งใดมันบกพร่องคือว่าเฮาสองคนแสดงให้เพิ่นเบิ่งผู้หนึ่งลำผู้หนึ่งเสิงตามเสียงแข่งคะแนนอายอย่าได้เครียดแค้นถือว่าแม่นเป็นความจริงนางคะนิ่งน้ำใจ บ่ได้ไม้หาทางนางคะนิ่งน้ำอายใช่ผู้ดีบ่อยากว่า ประเพณีมีมาคันบ่เร็วไก่เร็วเด้ออายอย่าถือขอจับมือแน่เป็นอย่างแล้วอายขอใบเด้อแน่ส่งลัง ส นางลำน้องขอลำลาสั่งหวังว่าคุณพี่เจ้า อภัยน้องสิสั่งลาลาก่อนเด้อแม่ป้าผู้มานั่งฟังลำลาก่อนเด้อสาธาผู้เจ้าทำบุญสั่งผู้หานางมาร้องฉลองงานในมวนเตือนหามันบ่ราบรื่นหูเจ้าผู้แต่งทานอย่าก็ตีเตือนตาหลานพึ่งผ่านเวทีหากะมีงานเดียวยอมเย้าเด้อเบาบางหลานพึ่งลำวันนี้เป็นหัวที่เริ่มแรกแจกพยัญชนะอักขระกะบอเกียนถือดังว่าดังเขาขออภัยน้ำเจ้าปู่ย่าผู้มาฟังอย่าเป่าสั่งนางเด้อนางเด้ออายผู้ยืนอยู่แคมสูง อย่าลืมน้องนางน้องผู้ยืนมองขันสองเบิงน้องแนมอายตั้งแต่หึงจนว่าไก่สิแจ้งแนมอายนายบ่เป็น ละขั้นไม่ได้อยากเน้นอยากเห็นบอล นอสองล้อน ขั้นอยากนอนนำนางให้พี่เมื่อ ขั้นนำน้อง สองสามคนก็ยังได้ขั้นเป็นไผสิไปโอดเจ้ายิ้มขันมาแน่ ขั้นบ่ยิ้มแท้แท้ ขั้นบ่ยิ้มแท้แท้ให้ตีคิวว่าส่งมา ลองเบิ่งอีกก่อนหน้าลายังบ่ทันจบยังบ่ทันลาครบละสู่แนวแถวสันขันสราผู้ต่อยังน้อบ่ทันทันสั่งเตียงตั้งทั้งเก้าอี้ของหมู่นั่นหมู่นี่ตนน้องสิสั่งความเจ้าได้มีส่วนร่วมในส่วนของบุญคุณอย่าเสียใจเด้อเราอย่าขั้นปาปิงความเป็นจริงสุราเรากินเมาก็ได้มวนขั้นบ่มีหมู่เจ้าร่วมบุญได้ก็บ่หลายเบาง่ายๆเด้อแล้วอ้ายเราเทือนสุรารงทั้งเราโคโซดาพอศรัทธาเพิ่นหาไว้เพิ่นได้หามาเลี้ยงเบิดสู่แนวเกี่ยงอ้อยหอยบริการเรียบร้อยโตคอยก็บ่ลืมหากินเมาเจ้าก็ซึมลืมเมืองสิบของทางใน ไผปะถูงูทำทานสิโกงปานนอคันแหวหาเจ้าเมามาแล้วแนวใดน้องบ่ว่ามันเป็นธรรมดาเมามาแล้วบ่ให้เบา มันเสียแปลงอีแม่เฮาลาก่อนเด้อพวกกินเหล้าน้องขอสั่งลาหมดผู้เล่นการพนันเล่นไฮโลขั้นโพกำเหลือแต่หำกับจ้อยบ่มีเงินค่ารถน้องขอลาคันเมื่อบาน การงานน้อเสียสิ้นกินท่านก็ปวดปงทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ข้าน้อยขอกราบก้ม ปนมไว้ละใสสูงข้าน้อยลำหยาบยุ่งยางบ่สดใสไหลพระบาลีพระวินัยให้แปดเปื้อนเปื้อเปื้อนบ่เหมือนคำเตือนไว้ข้าน้อยขออภัยแจ้งแล้วสิลาก่อน ขอแถมพรส่งท้ายยาไอผู้สู่คนได้รับบุญกุศลสั่งทางบุญหนุนทรงสมประสงค์มา แม่งศรัทธาเจ้าผู้แต่งทันลาก่อนเด้อคุณแม่ลาก่อนเด้อคุณพ่อผู้เป็นหัวหน้าบ้านให้คอยอยู่สุขีพ่อกำนันขันที่คอยอยู่ดียืนมันสาวนางลำน้องก็ลำลาซ้ำกันลำศิลาเลิกไก่ขันเลิกย่ำเมื่อเศร้า ศิลาเจ้าผู้เบาเสียงผู้เบาจันเพิ่นบ่เตืองเพิ่นบ่เยียงกับบุงตักบ่าวคุณครู บ่มา มักกะสั่งตั้งคำแล้วเบิดสุแนวน้องลาเกียงผู้เบาเสียงเกียงไปลายคนผู้ดีจังชายคนขี้ร้ายจังน้องบ่กองใดผู้เพิ่นสวยผู้เพิ่นรวยเงินล้านบุญสมภารเพิ่นดอกพอเพิ่นได้สร้างมาเนอตั้งแต่ชาติก่อนกี้จังมีไว้ให้เพิ่นเห็นอันนี้เว้าเล่นๆลายังบ่ทันเบิดลาก่อนเด้อเด้อนางเด้อนางหมู่สติคือน้องอย่าลืมความคนเฒ่าเฮาเด้อเพิ่นสอนสั่งบ่อนใดดีไก่ฟังบ่อนใดผิดให้เจ้าถิ่มไหลน้ำเจ้าลองหนี้บ่อนใดดีให้ฟังไว้คันบ่อนใดสงสัยให้ถามพ่อถามแม่บาดถ้ามันเป็นไปมันสิแก้บ่ได้ ฟังน้องผู้ลำคำใดมันเป็นก้าวเฮาเป็นแต่เป็นสาวให้จำไว้มันจัง แม่น ขอฟ้าแฟนมาฮอดแล้วแสงแดดเอ้ยใกล้สิต้องคันงาไม่ นั่งสิได้จากอายอายสิได้คันจากน้องสิลาแล้วผู้สู่คนสิลาแล้วผู้สู่คนเอ้ยโอ้ยโอ้ยน้อยน้อ
ครับฟังลองแนะนำให้กินในท่านสู้ศาสนา ต่อด้วยเต้ยร่วมพลังเต้ยสามัคคีก่อนที่จากกันในเวลาช่วงนี้นะครับ โอ้ยฟ้าห้องคอยย้ำมือแรงฟ้าห้องแห้งย้ำมือเศร้า สาวอินแปงนังเอ้ย ไผได้นอที่ได้พาน้องเขาคันดงมาเป่าแย่หมูแดง ขันหมูแดงคบน้องหมานไปน้ำก็ใครแน่ขันมือขวากะสิปัดไปแก้มขันมือ ซ้าย ไป หมดแดงนอนา เอ้ยนอ จังสันแล้วพี่น้องน้อยนมซุ่มซนทั้งอาจารย์ทั้งนิสิตนักศึกษาสู่คุณให้ฟังไว้ ต่อไปนี้ผมสมัครมาเข้านี่ บ่มีหยังมาตอนภาษาก่อนพวกพ่อแม่เว้าเรื่องเงินหรือคำผมรับได้สูมือเอาไปใช้จ่ายบ่เหลือมีแนวหนึ่งมีแต่ก่อนลำขาพ่อเป็นก่อนพญาย้อยพ่อลุงเออเออเออเป็นพญากับต่อยสิมาเอาสู่ฟัง เด้อบัดนี้ผมใส่ก่อนไข่คนฟังพ่อเรื่องเหลืองแต่พ่อเขาเข้าฝูงเขาไว้หินตองขอเตือนญาติพี่น้องให้แตกตื่นมืนตาเท่าชะละเลยไว้กลางเครื่องคนให้จำไว้หนทางไปหนห่องสวรรค์ทองให้เจ้าจำไว้แน่ให้ทำทานเพื่อแผ่ตักบาตรทั้งหยาดน้ำแรงเศร้ายาที่ถอยขั้นอายุนับมือน้อยต่อยต่ำลงสูดสังขารคน คงหมดบ่อยู่ยืนไปใด ให้เอาใจหันเข้าทำทานจังสีแมนมีเงินล้านมีเงินแสนก็เอาไปบ่ได้ดอกเด้อบ้าบัดหาตายมีหลายหรือมีหน่อยให้ทานไปตามส่วนองค์ธรรมโม บ่กีดกันตามเจ้าแต่ที่ท่าน บางคนนั้นไปขี้ข้านปีละเถื่อบ่เห็นวัดบางคนไปฟังธรรม พระเทศถึงกระสังซ้ำ บางคนหากินเหล้าสุรามีบ่หวนพอลุงเอ้ยบนหอดเขาอยู่นะปลาอยู่น้ำปานนั้นก็บ่ถอย บาดประทาน โอ้ ย บาดประทานแล้วใจน้อยบาทหนึ่งก็บายว่างมือจกถงดึงถอยบ่แน่นอนพอดียาสุเป็นแนวนี้คือเห็นมาเด้อแล้วพอให้เอาใจตั้งต่อทานเธอเด็ดทานเธอหน่อยบุญสิอยู่สู่สวรรค์พลาทานพันวานั้นสิน้ำซอยสู้สักคือจะเงาติดตัวบัดหาตายสิน้ำส่วน พี่น้องเอ๋ยเอ๋ยอย่าสิสวนนับเหล่าเมาสุรายาฟินเด้อพอเด้อขั้นมันเจ้าอยากกินกินซาเด้อตั้งแต่พ่อแก่ทองให้ดองไหวดอกไสยาสวรรค์อยู่ภายหน้าบุญหนาจังเห็นง่ายขั้นบุญหลายจังค่อยพ่อบุญหน่อยเราแรงกาย พ่อหรือแม่นักศึกษาครูอาจารย์สมานเอ๋ย ยาสิมั่วเมาบายตั้งแต่ของแนวนั้นสองสวรรค์เจ้าจังเอาเถื่อหนึ่งเด้อพอเด้อคันเอาอยู่สู่มือเอ็นสวงสิไลกัน ยากะใจแดง โอ้ย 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 ขั้นเอาผัดสิอันเอาหลายประตูจอยเอาบ่เศร้าขี้ขันเลี้ยงลูกน้อยราคาเขาบ่แหงแพง มีเงินถึงมีแบ่งแพงหลายก็ได้เป่าเมียงา คือเพิ่นนี่เมียงามงามเฮือนกวงกวงตายแล้วก็ห่างเหินแม่นสิวอนวอนเอิญวอนวอนเอิญเขาก็บ่หัวซา มีแต่เขาที่ทำโลงตอกตะปูตีเป็นโจมเฮาเขาในโลงผูกหอดตอกยานมาหลอกพี่น้องสิตีแผ่นสิตี แผ่นแผ่นกระดาน หามออกจากบ้านปีนบันไดความหมอแองหามแยงหามแยงใส่ภาษาบ่หันหน้าจะอวยคืนเงินเขาให้เฮาไปดอกบาทหนึ่งพอลุงเอ๋ยมีแต่ไฟสีใหม่ขนคนก็บ่ยังพอสนั่นหน่อยนุ่มส้มส้นคนผู้มาฟังลำให้จือจำเอาไว้พากันทำท่านสั่งอันนี้สงสิอยู่สงทานพระสงฆ์องค์พระเจ้าบุญสิโยสู่สวรรค์ชาติหน้านั้นสิไปสู่เมืองสวรรค์ไปเป็นเทวดาจอดอยู่นอนเล่าข้างอยู่ทางสุขเสริมสร้างปังท้องสันทีสี่คำแรกมามีทั้งแค้นทั้งปีมโหรีเสพสองแค้นไข่ คุยระบำสาวมาฟังลำก็คือกันสาวหมอลำก็คือกันคันสิทานในอ้ายคำฝ่ายสมานมิตรเบ้าเรื่องเงินหรือคำพี่สมานก็มีแล้วสาวนางเอ้ยท่านสิทานให้เจ้าท่านแนวนั้นแนวเป็นห้อยแมวยันแนวเป็นแก้วอยู่ทาง ลม สาวนางเอ้ยทานแต่เข้ายังนมพลามีมากล้นกุศลสิโยสู่สวรรค์ นา เชิญพี่น้องลุกขึ้นเตยน้ำกันนะครับเตยเพื่อพลังเตยเพื่อสุขภาพ สาวแม่นคำนางสาวแม่นคำนางจังว่าสาวนางเอ้ยจังมองเห็นน้องคนงามเจ้าผิวกองขันมาผมน้องใจห่าวตั้งหลังขันมาเห็นน้องท้องกะดิ่งทั่วมากิ่งใจพี่ตีกระมันติงตองทำน้องแม่นบ่วายจังว่าหูห่างหายใส่กำดำมองย่านบ่โสมองท้องผู้งามคือน้องหัวใจมันกองน้ำนางลำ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 ยำเต่ายำคำอายคิดเห็นตั้งแต่หน้าทางลากะแม่นผู้เดียวแม่นอายสีเบาเกี่ยวนำนำเจ้าแนมนำเจ้าบ่แนมพอตามาหามันมันคนเกมาเห็นนางน้องลาสาวอำคาเพกพากินได้บ่กินอดเขางองวงกวางลา ขันมาเห็นเจ้าขันเจ๊กเจ้านอเจ้าใจอ่อนแสนสีอ่อนใจใจบ่ห้องใด ผมเฮียงยันแต่ผูกมาเกียงสีแก้มมากเจ้าเครือขบแนวอารมณ์ยิงหวานดังน้ำตาลมาหล่อกันบอบอยังได้พี่ขอไล่จากเจ้าไปก่อนบุญมันล็อกมันได้แต่ก่อนโยย้อนเขาใส่กันผมโขกายไม้มามันผมไปมันไม้มาห่วมแม่ผมเขียนสารเขาน้องก็ไม้เขาผมกันคิดจับหยับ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 เข้าใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้ขันเอาหัวไหลส้นสิบกับไปสีส้นสองนำกันโอสีส้นสองนำกันจังใดละนออมได้ยินลมตีตองไปตองเจ้าคอยโคคันโชคสั่งลาไปซาซาสั่งลางขาดแต่เพียนพอห่างพอห่างที่พูนต่างตั้งแต่รังรักชาติรักศาสนารักชาติรักศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ไทยรักประชาธิปไตยต้องรวมใจกันสามัคคีอยากอยู่ดีกินดีต้องสามัคคียืดมันเป็นพลังสำคัญใครจะกล้ามาราวี ไทยเราสามัคคีเอาไทยเราสามัคคีอยู่กันด้วยดีไม่หวั่นไหวไทยเราอยู่มาเป็นไทยไทยเราอยู่มาเป็นไทยไม่เห็นมีใครมาข่มขี่เพราะไทยเราหนีผมเพียงกัน สามัคคีมันน้ำกันนอทุกหมดเราวันเมืองเฮาสิก้าวหน้าไปเรื่อยแม่นบ่ถอยบ่มีถูกตำต่อยหน่อยใหญ่หากสุขสันขันแต่กันหักปันไหลบ่ยืนเยายังเป็นพลังอันแข็งกล้ากันสามัคคีพร้อมพำกับไผสีมาเหยียบย่ำบ่มีใดสั่นสะเทือนคือประเทศเพื่อนบ้านให้คิดอ่านเอาสาเด้อยาพอคือประเทศเพื่อนบ้านให้คิดอ่านเอาสาเห็นกับตาขเมนเล่าสู่คนให้ฟังไว้จังว่าฟังเอาถอนสังหอมให้มันทีเขาบ่สามาขี้เขาจังเป็นกันแล้วมันจังสั่นโคจำมันยาที่โลกนั้นลานากะไทยเฮานี่นาลานากะไทยเฮานี่นารักกันหนาสามัคคีกันไว้จังสมเป็นไทยที่ใจกะใจกะใจกะที่ใจกะ